หลังจาก Infinite Frontier และ Justice League Incarnate ได้จบลงไปแล้วนั้น เราก็เริ่มเข้าสู่เหตุการณ์จริงๆของ Dark Crisis on Infinite Earth แล้วครับ โดยในเล่มปฐมบทนี้ Death of Justice League ความตายของ Justice League ถ้าหากใครเพิ่งมาตามตอนนี้ล่ะก็สามารถคลิกยังมุมขวาด้านบน เพื่อติดตามตอนก่อนหน้านี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอาจจะขอรบกวนให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กับช่องของเราสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อัลกอริทึมของ YouTube ปรับใหม่ทำให้คลิปของเราเนี่ยไม่ค่อยขึ้นหน้าฟีดของเพื่อนๆครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่กดให้ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับณ Earth Zero จักรวาลหลักของ ดี ซี บนน่านฟ้าของเมืองคานดาร์ก ระหว่างที่แบล็กอดัมเจ้าเมืองกำลังบินสำรวจเมืองอยู่นั้น ก็มีความผิดปกติบนร่างกายของเขา มีแสงประหลาดสีม่วงลายล้อมร่างเขาอยู่ แล้วทันใดนั้น เขาก็หายตัวไป และเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นกับสมาชิกของ Justice League ที่ก็อตแทมซิตี้ แบทแมนก็โดนแสงสีม่วงวาร์ปหายตัวไป ที่เทมิสคีราวันเดอร์วูแมนก็เช่นกันแลนเทิร์นจอห์นสจวตก็โดนกับเขาด้วย ฮอกเกิล ซูเปอร์แมน ซาแทน่า อควาแมน มาเชียนแมนฮันเตอร์ และแบล็กคานารี แต่ระหว่างที่แบล็กคานารีกำลังโดนวาร์ปหายไปนั้น โอลิเวอร์ควีนหรือว่ากรีนแอโร่รีบคว้าตัวเธอ ไม่ว่าที่รักจะไปไหน ฉันขอไปด้วย ทั้งสองมาปรากฏตัวในห้องมืด ซึ่งในห้องนั้นดันมีแบล็กอดัมยืนอยู่ด้วย ซึ่งแบล็กอดัมบอกว่าเขากำลังอยู่ในระหว่างลาดตระเวนที่เมืองคานดาร์ก และก็มีบางสิ่งได้ดึงเขามายังสถานที่แห่งนี้ เมื่อทั้งสามเปิดประตูออกไปจากห้องมืดแห่งนี้ก็ได้พบกับสมาชิกของ Justice League Incarnate โดยฮีโร่ทั้งหมดนั้นถูกวาร์ปมายังฐานทัพของเขาก็คือ House of Hero ที่กำลังอยู่ระหว่างบูรณะซ่อมแซมหลังจากเหตุการณ์ใน Infinite Frontier ซึ่งเมื่อ Superman มาถึงก็เห็นกัปตันแคลรอตสหายต่างมิติของเขาอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ จึงเดินเข้าไปทักทาย นายดูเหมือนผ่านนรกมานะเพื่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายจงพักเถอะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา หลังจากนั้น President Superman หัวหน้าของทีม Justice League Incarnate หรือ Calvin Harris ก็ได้บอกว่าการที่เขาได้เรียก Justice League มายัง House of Hero เพราะว่าตอนนี้ Multiverse กำลังอยู่ในอันตรายอย่างที่สุด ในตอนแรกเขาคิดว่า Justice League Incarnate จะควบคุมสถานการณ์ได้ แต่พวกเขากลับล้มเหลว Superman จึงรีบเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วแบร์รี่อาเลนไปไหน เพราะตอนแรกพวกเขาเข้าใจว่าแบร์รี่อาเลนหรือ The Flash กำลังทำภารกิจกับ Justice League Incarnate ในการสำรวจจักรวาลอยู่นี่นา เควินจึงเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าตอนนี้แบร์รี่อาเลนนั้นไปติดอยู่ในมิติที่บิดเบี้ยว ที่สร้างให้เขามีความสุข จนเขาไม่อยากจะออกมาจากมิตินั้น และดาร์กไซด์ได้ถูก The Great Darkness ที่คอยชักใยและบงการเบื้องหลัง เหตุการณ์ต่างๆ วิกฤตจักรวาลของ ดี ซี มาตั้งแต่อดีตกาล สะกดจิตและจับไปเป็นทาสเขาบอกเลยว่าตั้งแต่เจอวิกฤตระดับจักรวาล ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขาหวาดกลัวเท่านี้มาก่อน และตอนนี้ The Great Darkness ได้บุกเข้ามายังช่องว่างระหว่างจักรวาลก็คือ The Breach แล้ว และถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรล่ะก็ พวกมันจะเข้ายึดทุกสิ่งของจักรวาล เมื่อซาแทนนาได้ยินคำว่า The Great Darkness เธอก็นึกขึ้นมาได้ทันที พ่อของเธอ จิโอวานี ซาตาร่า ได้เสียชีวิตลงจากการที่เคยพยายามหยุดยั้ง The Great Darkness มาแล้ว ในช่วง Crisis แรก ก็คือ Crisis on Infinite Earth ถ้าเกิดมันตื่นขึ้นมาอีกแล้วก็ นั่นก็แสดงว่าจักรวาลก็เข้าสู่อันตรายร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งเท่าที่เคยมีมาไดอาน่าจึงนึกถึงคำพูดในตอนจบของ Dark Knight Death Metal ขึ้นมาได้ ว่ามือผู้สร้างจักรวาลนั้นเคยเตือนเธอมาก่อน ว่าการที่เธอปกป้องจักรวาลครั้งก่อน มันอาจจะนำสู่ภัยที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม มาสู่จักรวาลนี้ ซึ่งเธอกับสเปกเตอร์เคยออกตามหาภัยที่ว่าเธอไม่พบกับความมืดมน เธอพบแต่ความหวัง แคลวินจึงรีบพูดออกมาว่าสเปกเตอร์น่ะเหรอเขาน่ะตายแล้ว ไดอาน่าถึงกับตกใจ เทพแห่งการลงทัณฑ์ตายได้อย่างไรกัน พูดยังไม่ทันขาดคำ พลังงานของ The Great Darkness ก็พุ่งมาโจมตีฐานทัพ House of Hero Batman จึงนึกขึ้นมาว่าเราต้องรีบแจ้งเตือนไปยังฮีโร่ที่อยู่ในจักรวาลหลักให้รับรู้เรื่องนี้ ต้องแจ้งข่าวไปยังกลุ่มไททันที่ดิกเกรสัน ลูกชายของเขาเป็นผู้นำทีม โอลิเวอร์ทักท้วงขึ้นมาว่าแบทแมนคุณน่ะกังวลเกินไป เราด่า Justice League นะ การหยุดยั้งวิกฤต Crisis เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว Superman คลาร์กเคนต์ที่ยังใหม่สำหรับเรื่องนี้จึงมอบหน้าที่ผู้นำทีมให้กับแคลวิน สั่งการมาเลยจะให้ทำอะไร Justice League พร้อมที่จะลุยไปด้วยกัน ด็อกเตอร์ Multiverse ไม่รอช้าใช้พลังวาร์ปทุกคนไปยังที่อื่น แต่เมื่อพวกเขาวาร์ปมาอีกสถานที่หนึ่ง กลับมาปรากฏบนโลกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และบนฟากฟ้าก็มีซากของ Multiverse ที่ถูกทำลายอควาแมนได้เห็นถึงกับตกใจว่าที่นี่มันที่ไหนกันแน่ ด็อกเตอร์ Multiverse จึงรับรู้ได้ทันทีมันคือสุสานของ Multiverse ที่ถูกทำลายเมื่ออดีตกาลจนณถึงปัจจุบัน ฮอกเกิลถึงกับตกใจ จักรวาลที่ถูกทำลายมันน่าจะถูกระเบิดเป็นจุณ จนไม่เหลือเศษซากอะไรแล้วนี่ แล้วก็มีเสียงชายปริศนาพูดขึ้นมา ใช่ มันถูกทำลาย และมันก็ถูกกลืนกิน เข้าไปอยู่ในความมืดมิดตั้งหาก เสียงชายผู้นั้นคือพาไรอา ชายผู้เป็นต้นกำเนิดของการ restart จักรวาลของ ดี ซี ครั้งแรกในเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth ในตอนที่เขาใช้เครื่องยนต์ Antimatter Chamber เพื่อไปย้อนเวลาสำรวจต้นกำเนิดของจักรวาล จนกระทั่งการตื่นของ Anti-Monitor ที่กลืนกินจักรวาลเกือบหมดสิ้น ซึ่งเขาถูกลงโทษให้เฝ้ามองดูจักรวาลถูกทำลายแล้วถูกทำลายเล่า โดยที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย และในวิกฤตครั้งนี้เขาจะกลับมาใช้เครื่องมือ Antimatter Chamber ในการจัดระเบียบจักรวาลให้มันกลับมาถูกต้องเพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาดในอดีต เอเวอรี่ เดอะแฟลชจากจีนก็จำได้ว่าหมอนี่นี่แหละที่กักขังแบร์รี่ยาเลนอยู่ในมิติที่ผิดเพี้ยน Superman ก็จำได้เหมือนกันในเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth ครั้งนั้น โลกของพาไรอานั้นเป็นโลกแรกที่โดน Anti Monitor ทำลาย จนเหตุการณ์นั้นมันบานปลายจนจักรวาลเกือบจะสูญสิ้น โดย Superman ก็พยายามปลอบใจพาไรอา ว่าเขาเข้าใจดีถึงการสูญเสียดาวบ้านเกิดมันมีความรู้สึกยังไง และตอนนี้พาไรอา ก็น่าจะโดน The Great Darkness หลอกใช้อยู่ ให้พวกเขาช่วยพาไรอาเถอะ ช่วยน่ะเหรอ โกหก The Great Darkness ต้องการความสงบเท่านั้น และพวกแกนั่นแหละ พวกฮีโร่ทั้งหลายคือสิ่งที่ปลุกมันขึ้นมา เพราะสงครามของพวกแก และเพื่อการที่ Multiverse ถือกำเนิดใหม่อย่างเสร็จสมบูรณ์ โลกของพวกแกจะต้องตาย The Great Darkness ได้ชี้หนทางกับฉันแล้ว และมันบอกว่าพวกแกน่ะจะมาหยุดยั้งฉัน มันจึงมอบสิ่งนี้มาให้ฉันยังไงล่ะ กองทัพ Dark Army ให้กับฉัน และพาไรอาก็เผยชุดกองทัพแห่งความมืดที่ประกอบไปด้วยวายร้ายเบอร์ใหญ่ของจักรวาล ดี ซี ซึ่งนำมาโดย Darkseid แห่ง Apokolips Doomsday ผู้เคยสังหาร Superman อีคลิปโซผู้ใช้เวทมนต์ที่ร้ายกาจที่สุด เนครอน เจ้าแห่งความตายจากแบล็กแลนเทิร์น เนรอน เจ้าแห่งขุมนรก เอริส เทพแห่งสงคราม อัพไซด์ดาวแมนจาก Dark Multiverse เห็นอย่างนี้แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ Justice League ลุย ทั้งสองฝั่งเข้าประทะห้ำหั่นกันครับ พาไลอารีบกล่าวเลยว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวรสชาติแห่งความมืดของความทรงพลังจาก The Great Darkness เท่านั้น และเมื่องานของพาไรอาเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ The Great Darkness และกองทัพของเขาก็จะเป็นอิสระ และหลังจากนั้น Multiverse ก็จะเข้าสู่ความสงบสุขเสียที และแบทแมนก็รีบวางแผนครับว่าให้พวกผู้ทรงพลังนั้นไปจัดการกับพวกทรงพลังเหมือนกัน ส่วนคนธรรมดาที่มีพลังไม่ได้มากพอให้รีบไปจัดการกับพาไรอาไม่ให้เปิดเครื่องจักร Antimatter Chamber ได้สำเร็จ แต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าแบทแมน พวกมันมาเป็นกองทัพและเนครอนครับกำลังใช้ทีเผลอโจมตีแบทแมนจากด้านหลัง แต่โชคยังดีที่จอห์นสจวตกรีนแลนเทิร์นสามารถมาป้องกันเขาไว้ได้ทัน พูดนั้นมันง่ายมากกว่าทำนะแบทแมน หลังจากนั้นการต่อสู้ก็ระอุขึ้นเรื่อยๆ จนอควาแมนสังเกตได้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติไปจากพวกวายร้ายเหล่านี้ Superman ก็เห็นด้วยครับ เพราะการต่อสู้ของเขากับดาร์กไซด์ตอนนี้มันไม่เหมือนกับดาร์กไซด์ที่เขาเคยสู้มาก่อน เพราะปกติแล้วดาร์กไซด์เวลาต่อสู้นั้นจะไม่ใช่พวกที่ง้างหมัดต่อยลุยอะไรขนาดนี้ ดาร์กไซด์จะต้องใช้สติปัญญาหรือใช้ Omega Beam ในการต่อสู้กับศัตรูของเขา รวมถึงวันเดอร์วูแมนก็เห็นด้วย ว่าหากนี่เป็นเอริสจริงๆล่ะก็ รูปแบบการต่อสู้จะต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งดอกเตอร์มัลติเวิร์สจึงวิเคราะห์ว่าบางที The Great Darkness อาจจะยังไม่สามารถควบคุมวายร้ายพวกนี้ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ไม่รู้วิธีการต่อสู้ที่แท้จริงของพวกเขา ดาร์กไซด์จึงตอบมาว่า The Great Darkness นั้นจะนำพาจุดจบมาสู่ทุกๆอย่างซูเปอร์แมน และเมื่อเวลานั้นมาถึงความมืดก็จะเข้าปกคลุมวายร้ายทุกตัวอย่างสมบูรณ์แบบ และก็มีเสียงชายคนหนึ่งตะโกนเพื่อมาท้ารบกับดาร์กไซด์เจ้า New God จงรับรู้พลังแห่งเทพ Old God ซะเถอะ แบล็กอดัมซัดดาร์กไซด์ด้วยสายฟ้าอย่างจังครับทำให้การควบคุมของ The Great Darkness นั้นหายไปชั่วคราวเลยทีเดียว เมื่อดาร์กไซด์ได้สติ จึงเอ่ยขึ้นมาว่า สงครามมันได้จบแล้วแบล็กอดัมศึกครั้งนี้ Justice League ไม่สามารถเอาชนะได้หนทางเดียวที่พวกเจ้าจะอยู่รอดก็คือการอื้อยังพูดไม่ทันจบ ความชั่วร้ายก็ปกคลุมดาร์กไซด์อีกครั้งหนึ่ง และเขาก็ยิง Omega Beam ใส่แบล็กอดัมเข้าเต็มๆดูจากสถานการณ์คงสู้ไม่ไหวแน่ๆ ฮอกเกิลจึงบอกทุกคนว่าเราต้องการกำลังเสริม กำลังเสริมเหรอ ไม่ต้องหรอก เพราะว่าจอห์นสจวตเนี่ยคือกำลังเสริมอย่างเดียวที่ทุกคนต้องการ จอห์นสจวตจึงใช้พลังใหม่ของเขาที่เพิ่งได้รับมา นั่นก็คือพลัง God Storm พลังงานอันไม่สิ้นสุดที่เขาสามารถดึงได้จาก The Source พลังงานแห่งจักรวาล โดยเขาเสกสมาชิกของ Justice League ออกมาเพื่อสู้กับกองทัพแห่งความมืด ดูเหมือนว่าจะได้ผลด้วยครับ กองทัพแห่งความมืดนั้นถูกพลัง God Storm เข้าเล่นงาน และพลิกสถานการณ์ให้เหล่า Justice League นั้นกลับมาได้เปรียบ แต่พาไรอาบอกช้าก่อน เจ้าเนี่ยประเมินพลังของกองทัพแห่งความมืดต่ำไป เพราะพวกเขาไม่ได้มีเพียงแค่ตัวร้ายตัวโหดของ Justice League มาอยู่ในกองทัพเท่านั้น แต่มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่พวก Justice League นั้นคงคาดไม่ถึง และแล้ว The Quintessence เทพผู้เฝ้ามองจักรวาลก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งต้องขอบคุณ Darkseid ที่ไปเล่นงานพวกนี้ในศึก Infinite Frontier จน The Great Darkness สามารถควบคุมร่างของพวกมันได้ และหนึ่งในเทพที่น่ากลัวที่สุดก็ปรากฏตัวขึ้น ครั้งหนึ่งข้าคือจิตวิญญาณแห่งความอาฆาต แต่ณตอนนี้ข้าได้รู้แจ้งชัดจริงแล้วว่าข้าคือจิตวิญญาณแห่งความมืด The Spectre ปรากฏตัวและเล่นงานจอห์นสจวตจนสิ้นท่า และตอนนี้เครื่องจักร Anti-Matter Chamber ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทุกอย่างกำลังจะจบสิ้น แบทแมนบอกให้ทุกคนรีบไปจัดการพาไรอาโดยด่วน แต่กองทัพ Dark Army ครับ มันเยอะซะเหลือเกิน จนพวกเขาไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้กรีนแอโร่จึงบอกแบทแมนว่าจงดูและเรียนรู้ซะแบทไดน่าเห็นแฟนตัวเองกำลังทำอะไรสักอย่าง จึงถามเขาว่านายกำลังจะทำอะไรนะโอลิเวอร์ เขาจึงตอบกลับไป ก็ทำในแบบที่ผมถนัดไง ช่วยโลกใบนี้ไว้ โอลิเวอร์ได้ยิงธนูของเขาออกไปยังกองทัพ Dark Army แต่เป้าหมายของเขาไม่ใช่พวกมัน ความเร็วของมันสามารถทะลุทะลวงไปจนถึง Anti-Matter Chamber ของพาไรอา แล้วมันก็ระเบิดขึ้น แกทำอะไรลงไป เมื่อ Anti-Matter Chamber เสียหาย มันก็ทำให้กองทัพ Dark Army ที่เป็นเงามืดนั้นต้องสลายไปครับโอลิเวอร์ควีนก็พูดเอิดทันทีครับ ว่าตอนแรกไม่ยอมเรียกเขามาด้วย แต่ตอนนี้พวกนายดีใจกันไหมที่มีฉันอยู่ เอาละรีบจัดการเจ้านี่และกลับบ้านกันเถอะ แต่พูดยังไม่ทันขาดคำ Doomsday โผล่มาข้างหลัง และเล่นงานเขาครับ ออลลี่แบล็คคานารีใช้พลังเสียงของเธอซัดให้ Doomsday นั้นกระเด็นออกไปก่อน และรีบวิ่งเข้าไปหาสามีของเธอ ไม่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 ทำไมคุณต้องตามฉันมาด้วย ผมตามคุณมาเสมอ แม่นกน้อย ความพยายามของพาไรอายังไม่ลดละ เจ้าเครื่อง Anti-Matter Chamber มันเพียงแค่ชำรุดเท่านั้น ถ้าเกิดเขาซ่อมมัน มันจะยังคงสามารถกลับมาทำงานได้ มันยังไม่จบหรอก แต่มันจบแล้วแบทแมน ซูเปอร์แมน วันเดอร์วูแมน ผู้นำของ Justice League มาลายล้อมพาไรอาไว้ครับ แบทแมนรีบออกคำสั่งว่าให้ด็อกเตอร์มัลติเวิร์สพากรีนแอโร่ที่บาดเจ็บ และทุกคนในทีมทั้งหมดเนี่ยกลับไปยัง Hall of Justice แห่งโลกหลัก แต่เธอบอกว่าจะปล่อยให้ทั้งสามนั้นเผชิญหน้ากับพาไรอาไม่ได้ เพราะว่าพาไรอาเนี่ยมันมีพลังอันตรายมากกว่าที่พวกนายคิดไว้ซะอีก ใช่แล้วพาไรอาตอบกลับ ว่าสิ่งที่พวกแกพยายามทำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชะลอ ให้เหตุการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงขึ้นเนี่ยมันเกิดได้ช้าลง ทุกอย่างเนี่ยมันถูกเซตไว้หมดแล้ว และเขาหวังว่าคำพูดอันสวยหรูการเสียสละของฮีโร่ของแกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มากกว่าคำพูด แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกแกก็จะถูกฝังอยู่ดี ร่างกายของแบทแมน ซูเปอร์แมน วันเดอร์วูแมนถูกเผาผลาญจนเหลือเพียงขี้เถ้า ฉันต้องการนำความสงบมาสู่ Multiverse เพื่อที่จะล้างบาปของฉัน สมาชิก Justice League ที่เหลือก็ถูกเล่นงานจนเหลือเพียงแค่ธุลีเหมือนกัน แบล็กอดัมรีบพุ่งเข้ามา งั้นเจ้าจงตายให้สาสมแก่บาปของเจ้าเถอะ เจ้าฆาตกร แต่แบล็กอดัมต่อยใส่พาไรอายังไง มันก็ไม่สะทกสะท้าน ฉันน่ะรอดพ้นจากการตายของโลกคู่ขนานนับไม่ถ้วน และแกคิดว่าพลังหมัดของเทพตกสวรรค์ของแกน่ะเหรอ จะทำอะไรฉันได้ พาไรอารีบพาตัวแบล็กอดัมพุ่งขึ้นสู่อวกาศ และใช้พลังงานของเขาพยายามเผาแบล็กอดัมให้ไหม้เป็นจุณ ซึ่ง Justice League Incarnate ที่เฝ้าดูอยู่ ก็ถูกพลังงานนี้เผาผลาญไหม้จนไม่เหลือซาก แบล็กอดัมไม่สามารถต้านพลังของพาไรอาได้อีกต่อไปแล้ว เขาจึงใช้ท่าไม้ตายของเขา เอ่ยคำวิเศษว่า พลังสายฟ้าครับเข้ามาขัดขวางพาไรอาให้แยกออกไปจากเขาการปะทะกันครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่นั้นหมดสติไปแต่บนพื้นของดาวครับยังมี Justice League ที่ยังรอดชีวิตอยู่ถึงสองคนนั่นก็คือ Black Canary และ Green Arrow ส่วน Black Adam นั้นเขาก็ล่องลอยไปสู่ห้วงอวกาศโดยไม่รู้ว่าจุดหมายของเขานั้นจะไปจบลงที่ไหนกันแน่ณโลกหลักศูนย์บัญชาการของ Justice League Hall of Justice Wally West The Flash อีกคนหนึ่งพยายามติดต่อ Justice League แต่ไม่มีการตอบกลับเขาจึงแวะมาที่นี่เพื่อค้นหาว่า Justice League หายไปไหน จอห์นเคนลูกชายของ Superman ก็เช่นกันเขามายังที่นี่เพื่อตามหาพ่อเขาเกิดอะไรขึ้นโรบินบอกผมว่าแบทแมนถูกวาร์ปหายไปและยังไม่กลับมาเลยแล้วพ่อของผมล่ะ จากนั้นก็มีเสียงแรงระเบิดดังขึ้นมาที่ Hall of Justice วอลลี่กับจอห์นจึงรีบพุ่งเข้าไปยังจุดที่เกิดเสียงขึ้นครับและในนั้นเขาก็พบชายคนหนึ่งที่นอนบาดเจ็บสาหัสพวกเขาพวกเขาทั้งหมด Justice League ตายแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนกันง่ายๆเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ของเราในทันทีเมื่อเราลง Dark Crisis ตอนใหม่ครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับผมคุณโจกุโจไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ